Yufuin เมืองน่ารักในจังหวัดโออิตะ รอบที่แล้วเรานั่งรถไฟมาจากเบปปุ ส่วนขากลับเรากลับด้วย Yufuin No Mori รถไฟขบวนสีเขียว วิวสองข้างทางสวยมาก รอบนี้เราขับรถมากันค่ะ
เยอะมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ Yufuin Forum Village คนเยอะมากคนเยอะที่สุด
ฟอร่าวิลเลจ ฮัลโหลฮัลโหลใช่ ป้ายบอกว่าปิดหกโมงเย็น แต่ว่าจำได้ว่าเราเคยมาแล้วปิดสี่โมงไง
อะไร เนี่ยอยู่ข้างหน้าคนแน่นมาก
อืม เงียบอ่ะ
อะไรเป็นแบบดินแดนโตโตโร่โอป้า ที่ห้อยกระเป๋านี้น่ารักจัง เนี่ยเนี่ย น่ารักอะ น่ารักมาก
มองนี่มองนี่ดูเร็ว ครับมองนี่ก่อน มองครับมองกล้องนี้ มอง
นี่คืออะไรแม่มดน้อยกิกิใช่ไหม น่ารักอ่ะ เรื่องนี้เรื่อง Spirited Away เราร้านแบบน่ารักมาก แต่เป็นร้านที่เป็นแบบของแนว Studio Ghibli น่ารักมากเลย นี่เป็นร้านของอีริคคาวอันนี้อะไรอ่ะ อันเนี้ย อุ้ย อุ้ย น่ารักอ่ะ
โรลเค้กจากร้านบิสปีค่ะ
เป็นแบบโอเค
หลายคนบอกว่าอร่อยมาก แต่เราว่าเฉยๆอ่ะ ชอบแบบครีมเยอะๆมากกว่า
กินเลยไหม
กินได้เลย
ได้เลยต้องมาหั่นให้ นี่ มาเข้ามาถ่ายใกล้ๆสิ
บางครั้งกินโซดาแล้วไฟ
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยสิเค้กเจ้าดัง
กูกินไหมครับกูกินหนมไหม
อ่า
Yufuin เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม มีเรียวกังมากมายพร้อมออนเซ็นในบรรยากาศธรรมชาติ เมือง Yufuin มีร้านกาแฟร้านอาหารร้านค้ามากมาย
ร้านนี้ขาย ขายเกลือเหรอ
ที่จำหน่ายงานหัตถกรรมท้องถิ่นคุณภาพสูง ร้านบูติก หอศิลป์และพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กมากมาย สองข้างทางมีของอร่อยขายด้วย ใครๆมาก็หลงรัก Yufuin กันทั้งนั้น
อึ๊บ
แค่นี้ก็ยากพอเกิน
เอ้ยมีพุดดิ้งขาย เอาปะ ยูราริ เอาไหม ไป เอาเท่าไหร่ เอาอะไรดี มีคาราเมล เอิร์ลเกรย์
มันคืออะไรอีกอะ
เป็นซอส มาลองชิมดูว่าอร่อยปะ อุ้ยคำใหญ่มาก เนียนใช่ไหม
ขอลองด้วย
มันเป็นซอสรสอะไรอ่ะ คาราเมล
เหมือนน้ำผึ้ง
ใช่ปะ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ถนนเส้นนี้เรียกว่ายูโนซุโบะไคโดบางคนก็เรียกว่า Walking Street มีความยาวประมาณ
มีขนมขายนะ ขนม แบบ
เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร อยู่ระหว่างทางจากสถานี Yufuin ไปทะเลสาบคินรินค่ะ ที่ Yufuin เขามีรถม้าซึจิบะชะ เพื่อเที่ยวชมสถานที่ยอดนิยมต่างๆใน Yufuin ด้วยหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณห้าสิบ
นี่เป็น ไทโกยากิ รูปยักษ์
นาที และยังมีรถลากโบราณตามจุดต่างๆ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการมาเที่ยว Yufuin เลย
เหรอ
กินถั่ว
คนใช่ไหมอ่ะ
กลิ่นหอมมาก
หอมมาก
วาราบิโมจิป่ะ
เหมือนงา
ใช่วาราบิป่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ไป
หอมมากร้านนี้ มีแบบไอติมด้วยนะ เฮ้ยมันคืองาเธอ เนี่ย ใช่ หอมมาก
กลิ่นแบบนี้มากเลย
นี่จริงๆอยากจะมากินร้านไก่ย่างไก่ปิ้งย่างที่นี่พร้อมกับแบบเห็ดอันใหญ่ๆใหญ่แบบใหญ่เท่าหน้า แต่ว่าร้านยังไม่เปิดจ้า ร้านเปิดห้าโมงครึ่ง
อ่า
ทำไมขายแต่มื้อเย็นอะ
นั่นแหละสิ
เนาะอ่ะเราก็เลยเปลี่ยนใจมากินที่ร้านสนุปปี้แทน เย้ เราเลยไปจองที่แล้ววิข้าวแกงกะหรี่สนุปปี้น่ากินมาก จะกินคาเฟ่สนุปปี้เขาก็ปิด
เมืองนี้ปิดประมาณห้าโมงอะ everything สี่โมงเริ่มปิดหมดแล้ว
ไปแล้ว เอายังไงอะ
มาหมากันเราก็จะไปกินซูชิกันค่ะ
อยากกินเนื้อย่าง งั้นไปหาซูชิกิน
เอาไป
เดี๋ยวแล้วที่นี่มีเหรอ
บ้าบ้า พิซซ่า แล้วปลูกไก่นะพิซซ่า
วิ
ไม่งั้นคือถ้า
อาบา อาเจีย
ถ้าตอนเนี้ย ห้าโมงอ่ะออกจากเนี่ยจะไปถึง
บ้าไม่
ฮากาตะประมาณสองประมาณทุ่มทุ่มหนึ่ง
อุ้ยน่ารักอะดูดีโอกินเลย
หมดเลย
บ้าบ้าดู
โครงการสานฝันป๊าป๊า
บ้า
พามาที่คินรินเลค
บ้า
ไหนคะเต่า
นี่ค่ะบ้าดูนู่นน่ะ
อู้
มาบ้าบ้า
ไม่ใช่ป๊าป๊าไม่อยากเลี้ยงเต่าป๊าป๊าอยากมาคิรินเลค
มาบ้าดูเนี่ยมาบ้าดูนู่นน่ะ
ครับ บ้างที่มาถึงทะเลสาบสักที
บ้าโอ้มา
งง
งงว่า
โอ้มาโอ้มา
ก็คือคือถ้าเดินมาก็คงแบบไม่คิดว่าจะแบบใช่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ว่าทางเข้ามันลึกลับมากเราต้องไปจอดรถที่หนึ่งแล้วก็เดินลงมาอีกที่หนึ่ง
เออมันเป็นทางแบบเหมือนเป็นทางแบบ ใช่
แต่แบบน้ำใสมากเฮ้ยตรงนั้นมีปลาด้วย
ไม่ใช่เป็นปลาคาร์ฟด้วยนะ
เนี่ยตรงนี้เขาจะถ่ายรูปกันแต่ตรงมุมนู้น
ใช่ปลาเป็นปลาคาร์ฟแต่ปลาคาร์ฟมันไปอยู่ในในเนี่ยนะในดินอะ
ทะเลสาบคินรินถือเป็นแลนด์มาร์คของ Yufuin เลยค่ะ น้ำในทะเลสาบไหลมาจากบ่อน้ำพุร้อนรวมกับน้ำเย็น น้ำใสมาก รอบทะเลสาบเป็นสวนสีเขียว
มีปลาคาร์ฟด้วยตัวใหญ่มาก
รอบที่แล้วเรามาไม่ถึงทะเลสาบคินรินกันนะคะเพราะว่าต้องรีบกลับไปขึ้นรถไฟ
มีหลายตัวด้วย
รอบนี้ได้มาเที่ยวทะเลสาบแล้ว
ตอนเมื่อกี้ตั้งใจจะกินร้านนี้ที่อยู่ตรงคิรินเลคแต่ว่าเขาบอกว่า last order ตอนห้าโมงครึ่งซึ่งมาไม่ทันเนี่ยก็เลยเออเดินออกมาเออไม่ใช่เลยขับรถออกมาข้างนอกแล้วก็เลยมาหาร้านกินก็เจอร้านเหมือนเดิมร้านเดิมเลยราคาเท่ากันร้านเดียวกันกินข้างนอกก็ได้เราไม่ง้อก็มีสั่งเป็นเหมือนแบบข้าวหน้าข้าวหมกข้าวอะไรข้าวอบเหรอเออเป็นมีไก่แล้วก็มีเนื้อเนื้อน่ากินมากแล้วก็สั่งไก่ที่เป็นแบบ
ไก่ ข้าวไก่ ข้าวเนื้ออ่า
à la carte มาเพิ่ม
เนี่ยไก่นี่ตอนนี้เด็กๆก็ดู
ใช่แล้วก็จะมีแบบว่าแบบเครื่องเคียงน่ากินมากชิมให้ดูเลยชิมไหนก่อนดีอะ
ไก่ก่อนนะ
ชิมไก่ เขามีเกลือให้ด้วยอะ
ใช่แต่
แต่ว่าขอจิ้มจิ้มแบบน้ำจิ้มแล้วกันจิ้มแบบ soy sauce อืม ไก่เนื้อดีมากที่จังหวัดโออิตะเนี่ยมันเป็นแบบ ชื่อดังเรื่องไก่เนาะที่กินก็คือคนก่อน คลุกคลุกดูดิดูดิ
โอ้ควันขึ้น
ใช่เพราะมันเป็นเหมือนแบบหม้อร้อน เนื้อน่ากินมาก ในรูปคือดูแดงๆอ่ะแต่นี่แบบไม่ได้แดง Yufuin เป็นเมืองที่แบบว่าปิดเร็วสี่โมงก็คือทุกอย่างเงียบสงบแล้ว
มามา
ครับ
มานั่ง โอ้เจ๊เจ๊
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ากินจนเหลือแบบก้นๆแล้วอ่ะเขาจะมีน้ำซุปให้ทะให้ให้กินต่อให้แบบเอามาเทราดเป็นแบบเหมือนซุปกา
มามาเอามามามา
เป็นเนื้อเราเป็นไก่เนื้อวัวหรือเนื้อไก่
เอาน้ำเนื้อ
เอาเนื้อ ลูกชายชอบกินเนื้อมาก โอ้ใจเย็นๆจะก่อนจะก่อนจะก่อนเอ้ย เอ้ยเนื้อไม่เหนียว
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ กินแล้วนะ
งำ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 อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยไหม คือแบบเนื้อมันหอมมากอ่ะแล้วก็ข้าวแบบลื่นอ่ะข้าวแบบลื่นๆอ่ะอร่อยมาก
ไหนไหนอ่ะ
พอแล้วเพราะว่าเหลือข้าวหน่อย วายหล่น ใช่คน